และนี่คือความสนุกของ The w i c e Kids ในสัปดาห์นี้สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนโมโนามสกุสโลโสเทโลฮะผมปสองครับต้องเดินไป2ชัน้นฮะเราเห็นแบบมนุษย์สัมพันธ์ดีขนาดนี้ที่โรงเรียนนี้เรามีแฟนไหมคะมีเคยมีแฟน5คนครับ <c oughs> เดี๋ยวนะมีแฟนทีเดียว5คนเลยเหรอคะ <c oughs> แม่เพิ่งรู้ <c oughs> แม่เพิ่งรู้เราสามารถมีแฟนทีเดียวพร้อมกัน5คนได้ไงคะนโมผมมีเสน่ห์คะ่ะ Remember mom and dad? Why never travel only are really first we We tell the silence tolands only to Why ชอบร้องเพลงสากลปคะชอบค่ะอแล้วเพลงมือกี้ช um ื่อเพลงอะไรเอ่ยมัมเซดครับนี่เก um: ี่ยวข้องอะไรกับแม่ปะเกี่ยวครับเกี่ยวยังไงเล่าให้ฟังหน่อยตอนร e m เมมเบอร์ิงฟมม่มดก็คือผมเคยจำได้ว่าแม่เคยพูดว่าอะไรก็คือ ผมจำได้ว่าแม่เคยบอกว่าจะพาไปเที่ยวแต่ไม่เคยพาไปไหนเลยในเพลงในเพลงเป็นจังใดละนอกความหักอ้โอ้ทำไมร้องภาษาอีสานได้แบบชัดมากเลยอ่ะหนูเป็นคนจังหวัดอะไรคะจังหวัดมหาสารคามโอ้ พระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมร่วมใจปลูกเสียวเที่ยวขอนแก่นจังหวัดอะไรนะจ๊ะมหา,าสหารคามขอโทษทีจ้ะหนูขอให้พี่ทั้งสามคนโอวนาน้อยออกได้ไหมคะ <bins> โอวนาน้อยออกเออตัวเองเอ,ออกไป <laughs> <laughs> ออกไป <laughs> ไม่หนูชนะดิไม่ใช่เหรอยังงี้เหรออะไรยังงี้อย่างี้เหรอ เาสุดยังไม่ได้เป่าเลยอ้าว้องยิงปรกค่ารกวันนี้สองคนต้องเป่าก่อนค่ะใครชนะก็ต้องมาแข่งกับพี่ลุลาค่ะอ๋อเดี๋ยวนี้ในในโลกนี้ก็เปลี่ยนกติกาเปล่าที่ชุดยใครแล้ว อาทิตย์นี้เวลา18นาฬิกา20นาที